สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคน โอ้ย หัวกะตื่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็บ่าย 2 กว่าแล้ว ลงเวรมื้อเช้านี่ สภาพแหกขี้หูขี้ตามาหิว นอนบ่ได้ กินแล้วก็สิกลับไปนอนต่อ อยากซดข้าวปุ้นพี่น้องจ๋า น้ำยาใต้ แต่ว่าบ่ใส่เครื่องหลาย ย้านเผ็ด ย้านเจ้าของกินบ่ได้ ตีนไก่ มื้อนี้นำเสนอผักดองจ้า ผักดอง บักพริกดอง หอม หัวหอม บักแตง แตงดอง ผักสดเฮากะหอมป้อม เบิ่งหอมป้อมฝรั่งพี่น้อง อันนี้ฝรั่งปลูกเด้อจ้ะ เบิ่ง หอมหอม หอมคือกันกับบ้านเฮา แต่ว่าลำใหญ่ใหญ่ ต้นใหญ่ใหญ่ แตงน้อย กวางตุ้ง บรอกโคลี มาบ่เว้าหลายอย่าห่าง มันสิเสียเวลาเฮาไปนอน ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้า แซ่บ แซ่บแซ่บ แต่ว่าปลาหน่อยโพด โอ้ย เอาเท่านี้จ้ะ ปลาหน่อยโพด แตงหน่อย หอมดอง หอมดองฟิน แซ่บแซ่บพี่น้อง บ่แม่นกระเทียมนะจ๊ะ หอม แซ่บแซ่บ นี่ ตาอันนี้ แซ่บ กินกับป่นก็แซ่บพี่น้อง อันนี้ก็บักพริกหยวก พริกดอง อันนี้บักแตง บักแตงดอง แซ่บแล้วจ้ะ เพื่อสิไปตำมากินกับป่นกับข้าวปุ้นครับ ไปตำมาลองเบิ่ง เสียดายมื้อนี้บ่มีแครอท เข้ากันแซ่บแฮง พริกหยวก สมกับอยากอยู่ แซ่บ เป็นข้าวปุ้นนี่ซื้อในลิดเดิลเด้อพี่น้อง เหนียวนุ่มดีอยู่จ้ะ บักพริกดองมันแซ่บ แต่ว่าบางหน่วย ยังจะหน่วยใหญ่ๆ จั่งซี้ มันสิออกขิว มันสิออกขิว เพราะมันเป็นพริกเขียว แล้วซื้อเลือกขวดมีแต่หน่วยน้อยๆ ว่าอีหล่าบ่แนะนำผักกะหล่ำดองเด้อ กะหล่ำที่เขาฝานเป็นฝอยๆๆ แล้วดอง บ่แนะนำ บ่แซ่บ ก็ทุบบ่แหลกว่ะ ขี้มิ้น มันไปตำบ่แหลก น้ำกระเด็น ขอโทษค่ะ ไปแล้วค่ะ